แต่ว่าเมิดบ้านนี่ใช้ห้วยเดียวนี่บ่
โดยใส่แต่ห้วยเดียวเลย มีสองห้วยถ้ายามผ่อนและถ้ายามแรงเดือน4เดือน5แล้วมีแต่ใส่ห้องกุ้งนี่นะ
ใช้ห้วยปุ้งนี่ เราท่านผู้ชมที่ว่าอันนี้ เพิ่นว่าตูบ ใบตองคอเนาะ ประชาชนบ้านนาว่า โอ้ว่าบ่ได้ เอาน้ำกินก็เอานี่เลยบ่
เอานี่นะ น้ำกินนี่เลย
เฮ็ดไง ไปต้มเอา
ต้มเอา
ถือว่าบ้านเฮือนเพิ่นก็เริ่มพัฒนาหลายแล้วเนาะ แต่ว่าบางหลังก็ยังเห็นมุงใบตองคออยู่เนาะแต่ว่าก็เริ่ม น้อยแล้วเนาะ บรรยากาศย้อนยุคไปแบบ เมืองไทยประมาณ 50-60 ปีก่อนเนาะ บรรยากาศแบบนี้เนาะ
จังหวะนั้นละเบ้อจังหวะ
จักโอ้จักหลังคาในบ้านนี่ไอ้30กว่าหลังคาเฮือนเนาะ เอาจะขึ้นไปเยี่ยมยามถามข้าวเบิ่ง ชีวิตการเป็นอยู่ โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นยางใกล้นะครับผู้ชม อันนี้บอนสีข้าวบ่ลุง สีข้าวเนาะ โอ้น้อย สบายดีท่านผู้ชมสบายดี พบกัน ตอนเช้าวันที่1กันยาปี2023เนาะ แต่ว่า ทางทีมงานวิถีชนบทที่นำทีมโดยต้อยเขาก็ได้เดินทางมาเนาะหมู่บ้านอยู่ ต้นน้ำเทินพี่น้อง เมืองนากายแขวงคำม่วน ซึ่งว่าหมู่บ้านแห่งนี้ถือว่าต้องได้นั่งเรือขึ้นมาประมาณ3ชั่วโมงจากนั้นจึงได้ขี่รถ ไปต่ออีกถือว่าเป็นหมู่บ้านโบราณอันนี้เขาเรียกว่าบ้านนาว่า เมืองนากาย แขวงคำม่วนถือว่าเป็น หมู่บ้านโบราณที่ว่ายังมีวิถีชีวิตแบบ เก่าแก่เนาะ ยังใช้น้ำห้วยยังอาศัยเก็บของป่ากิน เป็นอาหารเนาะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันท่านผู้ชม ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ห้วยหยังก็จะเอิ้นห้วยหยังนะ
ห้วยกุ้ง
ห้วยปุ้ง
โดย
เอิ้นห้วยปุ้งเนาะเพิ่นว่า แต่ว่าเมิดบ้านนี่ใช้ห้วยเดียวนี่บ่
โดยใส่แต่ห้วยเดียวเลย มีสองห้วยถ้ายามผ่อนและถ้ายามแรงเดือน4เดือน5แล้วมีแต่ใส่ห้องกุ้งนี่นะ
ใช้ห้วยปุ้งนี่ เอาน้ำกินก็เอานี่เลยบ่
เอานี่นะ น้ำกินนี่เลย
เฮ็ดไง ไปต้มเอา
ต้มเอา
ต้มเอา
ยามนี้แหละกินน้ำฝน ยามนี้แหละ ใส่ซักเครื่องอาบน้ำไปสั่งก็อยู่นี่หมดเลย ยามเดือน4เดือน5แล้วมันบ่อยากไหลซ้ำ
มาเมบอยู่นี่นี่บ่ท่วมกระโตนะ
เออบ่ท่วม
<laughs>
<laughs> ยามนี้ก็ยังบ่ท่วมก็ซั่นว่าเดือน4เดือน5
แสดงว่ามันบ่มีน้ำรินเนาะบ้านนี้เนาะ
บ่มี
บ่มี
ตั้งแต่เราเกิดมาแล้วยังบ่ทันมีตอนนั้นเราเคยขุดน้ำสร้างหากว่าเซาแล้ว
มันแห้งบ่
มันบ่ออกน้ำซ้ำขุดเทื่อ
โอ้
อ๋อ
เดียวนั่นแล้วแล้วเลย บ่ได้ขุดอีกน้ำรินแล้วบ่มี
มีแต่ใช้น้ำห้วยอย่างเดียวเนาะ เนาะท่านผู้ชมที่ว่าอันนี้ เพิ่นว่าตูบ ใบตองค้อเนาะ ที่มุงด้วยใบตองค้อ แอมด้วยฝากระตะก็ใส่ใบตองค้อมุงท่านผู้ชม สี่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งบรรยากาศ ภายใน หมู่บ้านกัน เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีงานหยังเนาะเห็นได้ยินเสียงซุ่มแซว กลาง หมู่บ้าน เป็นจั่งใดบ่าวเตียง
เอาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย คือคนเสียเนาะ ผู้เฒ่าเหรอ
เฒ่าแล้วเสียแล้วเอามาพี่
โอ้
เราจักปีเราเสียนะ
ถือว่าบ้านเฮือนเพิ่นก็เริ่มพัฒนาหลายแล้วเนาะ ถือว่ามีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีเฮือนมีมุงกระเบื้อง
โซล่านี่มีทุกเฮือนได้บ่ต้อย
โซลาร์เซลล์นี่มีทุกเฮือนเนาะ
แม่นกระเบื้องก็เขาเจ้าก็ คืออยู่แถวนี้ไม้เนาะ ไม้เขาเจ้าก็ สามารถเลื่อยมาเฮ็ดเฮือนได้หั้นนะ
ไม้หลายเนาะแถวนั้น
แม่นกระเบื้อง ก็ขนมาได้ ถือว่าเฮ็ดเฮือนได้ส่ำนี้อยู่ในขอบเขตนี้บ่ธรรมดานะพี่น้อง บ่ธรรมดา
แม่นแหละ
ไม้นี่เลื่อยมาเฮ็ดเฮือนนี่ถ้าคนบ่มั่นอีหลีนี่ยาก
ถือว่ายังยากอยู่แต่ว่าเรื่องน้ำเนาะ
แม่นๆยังแต่น้ำ
บ้านนี้เนาะ เดี๋ยวยังใช้น้ำห้วยอยู่เนาะ
ใส่น้ำห้วย กระเบื้องนี่ก็ขนขึ้นมานี่บ่ธรรมดานี่
โอ้เพื่อสิได้
เพื่อสิได้เอามาฮอดพี่น่ะ
กระเบื้องมาเฮ็ดเรือนเนาะท่านผู้ชม ถือว่าใช้เรือมาเด้อเนาะ
ถ้าราคาอยู่พุ้น500,000บัดสิมาพี่นี่เกือบ 1.5 ล้าน ขึ้นไป 3ทบ
ค่า ขนส่งก็
ค่าขนส่งแพง
แพง
ก็เห็นใจกับเจ้าได้ โรง
ถือว่าบ้านนี้
สีอันน่ะ โรงสีใส่รถไถอะนะ
มีโรงสีแล้วเนาะท่านผู้ชมโรงสีน้อย
โรงสีน้อย
ก็ใช้จักร รถไถคูโบต้าเฮานี่เนาะปั่น
งานทางหน้าเฮือนที่มีคนเสียชีวิต
แต่ว่าบางหลังก็ยังเห็นมุงใบตองคออยู่เนาะแต่ว่าก็เริ่มน้อยแล้วเนาะ
ส่วนใหญ่ใบตองคอเขาเจ้าเอามุงเงินครัว
นี่เนาะหลังนี้นะ ก็เพิ่นโอ้ เพิ่นเอาไม้มุงได้เนาะท่านผู้ชม หลังนี้
กระเบื้องนี่ก็หาเท่าใดปีหนึ่งนะ
หาก็เริ่มมาทันสมัยนี้เนาะ
แม่นแต่ก่อนก็มุงตองคอมุงกับมุงอันไม้นี่นะคนมีเงินแน่ก็มุงไม้
อันนี้เพิ่นมุงเฮ็ดอันบ่อนสีข้าวบ่เนี่ย
มุงสีข้าวเพิ่น
อันนี้ตู้บ่อนสีข้าวคันแต่ก่อนก็บ่อนตำข้าวเนาะมุงแบบนี้ อันนี้เป็นบ่อนสีข้าวเลยเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ ไปเบิ่งโรงเรียนไป
ไป ที่จริงนะกายนี่ เรียกว่า ตำข้าวนี่อยากเบิดเลยนะ
เป็นจักเบิดเลยเนาะ
แม่น
บรรยากาศย้อนยุคไปแบบ เมืองไทยประมาณ 50-60 ปีก่อนเนาะ บรรยากาศแบบนี้เนาะ สบายดีไหมเฒ่า สบายดี บ่ได้ไปไร่ไปสวนบ่แม่เฒ่า ไปเบิ่งโรงเรียนเพิ่นบัดนี้เนาะไป
คัน เพิ่นบ่นะนี่ตำแช่ได้เพิ่นนี่
แม่นบ่
บ่ทัน
ตื่นแต่เช้าได้ยินเสียงเขาเจ้าตำเขาเจ้าตำหยังไง
ก็ตำข้าวแหละตำข้าวตำสาลี
โอ้
คือบางจุดเขาเจ้ายังตำสาลี
เออ
เอามานะเฮือนเจ้าเนาะก็ยังไปกินตำแช่นำเจ้า
จังหวะนั้นละเบ้อจังหวะ
จะ
อย่าลืมเอาอะไรลืมแล้ว
เพิ่นบ่ในบ้าน
นั่นแหละ
บ่แม่นเนาะ โอ้จักหลังคาในบ้านนี่ไอ้
30 ปลาย
30 กว่าหลังคาเฮือนเนาะ
พออยู่ละไปชะมอ
ถือว่า
เข้าใจนะ
เริ่มมันมุงกระเบื้องมุงอย่างนี้ได้จักปีแล้วก็
เนี่ยช่องปีนี่แหละ
พอแล้ว
ลายดอก
10 ปลายปีแล้ว
เริ่ม
ว่าเฮาเอาช่อง
แต่ก่อนก็สิตองค้อนี่แหละเนาะ
แล้วต้องขอแม่นเออแม่น
แบบนี้แหละแต่ก่อน
โอ้แบบนี้เนาะแบบนี้เนาะท่านผู้ชม
แต่ว่าแต่ครั้งละเป็นแบบนี้หากว่าน้อยครั้งแฟนเนี่ยนะ
โอ้
ก็ค้อคือกันแม่นบ่
เออ
ขอแต่
ครั้งแฟน
เอาจะขึ้นไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง ชีวิตการเป็นอยู่
เพื่อนบ่ได้
ประชาชน ประชาชนบ้านนาว่า โอ้ว่าบ่ได้ อันนี้เฮือนเพิ่นเนาะ ขึ้นไปเยี่ยมยามเพิ่นจักหน่อย เพิ่นว่าบ่ได้เนาะนี่เนาะแต่ว่าเพิ่นแต่เฮาสนใจเฮือนเพิ่นนี่นะเนาะ ที่ว่าเพิ่นมุงใบตองคอนี่ อันนี้เฮือนไฟเพิ่น ก็แอมด้วยฝากระตาดเนาะ มุงใบตองคอ
มันยาวแต่เก่า
ต้นตำรับแล้วนี่ท่านผู้ชม
เฮือนตัวนี้แหละเฮือนตัวนี้เฮือนตัวพุ่นแหละมันเจ้าบ่ทันฮอดก็แม่นแหละแนวนั้นแหละเว้าอย่างไรบ่นี่
เนาะทีมงานเรากำลังถามข้อมูลกับ
ตัวนี้
ชาวบ้านเพิ่นอยู่นะท่านผู้ชม โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นย่างไก่นะท่านผู้ชม ย่างไก่หรือว่าซุ่มไก่ อันนี้เพิ่นว่า เอาไก่ใส่ในนี้แล้วก็ขังไว้เนาะ เพิ่นเลี้ยงไก่ในคอกไก่เพิ่นแบบนี้เนาะเพิ่นเลี้ยงใส่ ยางแบบนี้เนาะท่านผู้ชม สมัยแต่ก่อนเนี่ยตำเขาแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมีจักรรถไถจังซี่เนาะเพิ่น เนาะท่านผู้ชม เป็นโฮงสีน้อยแต่ว่าใช้ เครื่องจักรรถไถ ปั้นเอาเนาะแทนการตำที่ว่าก็ทุนแห้งไปได้หลายเติบเนาะท่านผู้ชม เอาเลยเนาะ อันนี้บอนสีเข้าบ่ลุง สีเข้าเนาะ
เออสิเขา เฮาบ่มีเฮาบ่แม่นไปสังเฮาบ่ทันได้ เออแม่นถึกเอาเฮ็ดไปเลย
บอนสีเข้าเนาะ
ตามวิชาการแล้ว
30กว่าหลังคาเฮือน
เออ30บ่หลายแล้ว
มีนาบ่บ้านนี่พ่อเฒ่า
มีนาแล้วชุนหลายให้แล้วชุนน้อยแล้วบอกนั่นจ้ะ
โอ้
ชุนน้อยแล้วน้อยไปสังน้อยบ่ทันได้บ่แม่นบ่อยากได้
ส่วน
บ่จริงๆได้
บางส่วนก็มีนาเนาะบางส่วนก็เฮ็ด
เออชุนลายมีนาแล้ว
มีนาแล้วยังเฮ็ดไร่อยู่ก็มีบ่
ชุนให้แหละ ฮะ
เฮ็ดไร่ก็ยังมีบ่
มีแล้วเฮานี่แหละผู้หนึ่งคัน้เว้า
โอ เจ้าก็ยังเฮ็ดไร่อยู่
คันยังบ่ทันได้นาเด้บ่นี่ไหนเอ้
โอ
อบอกชื่อในนั้น แต่ว่าดินเลยมีมันบ่ทันได้ ดินเลยมีแล้ว
โอเค
เนาะบอกลูกหลานในนั้นเออ
โดย ขอบใจขอบใจ
เอาแต่เลย เออเอาบ่เชื่อได้ เอ้ยตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ความร่วมมือดีเนาะบ้านนี่เนาะ โอ้นี่เนาะหลังนี้ เพิ่นปลูกดอกไม้ปลูกผักอยู่เทิงเฮือนเลยหลังนี้เนาะ คักเด้อ ถือว่าเป็นบ้านน้อยเนาะบ้านนี่30กว่าหลังคาเฮือน ก็ บ่ได้ใหญ่หลาย
เป็นอยู่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านโฮมบ้าน
มันออก เป็นคุ้มหนึ่งของบ้านหมักเฟืองบ่
แม่น
โอ้
คืออยู่นี่มันจะมีอยู่3คุ้มเนาะ คือเรามา
บ้านปึงบ่
แรกๆคือบ้านปึง แล้วก็มักเฟืองเป็นบ้านใหญ่จุดศูนย์รวมของการพัฒนาอยู่บ้านนี้
แล้วจังบ้านอันนาวานี้เนาะ
แล้วก็นาวานี้รวมกันเป็นสามคุ้มนี่เป็นหนึ่งบ้าน
ภาพบ้านเฮือนก็คิดฮอดสมัย ยังน้อยเนาะ ใต้ตะเกียงแต่ว่าตั้งแต่ว่าสมัยนี้มีโซลาร์เซลล์ สมัยนั้นตะเกียง
กระบองนะแต่กี้นะ บ่มีน้ำมัน กระบอง ภายในบ้านเนี่ย
เนาะป้ายนี่ อุทยานแห่งชาตินากายน้ำเทินพี่น้อง
เขตอุทยานเพิ่นเลยเขตนี้
เขตนี้เป็นเขตอุทยานถือว่าเป็นเขตป่าสงวนเนาะ
แม่น ป่าสงวนยังน้อยนะอุทยานมันระดับชาติ
<laughs> ป่าสงวนแห่งชาติ นี่เนาะทีมงานเราเดินทางด้วยรถจักรโอ้ลุย ขี้ตมเนาะเพื่อจะได้คลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนี่บ่แม่นของธรรมดา หมูบ่ค่อยเห็นเนาะบ้านเนี่ย มีแต่งัวเนาะ
หมูมันตายเบิด
มัน โรคระบาดเนาะ จุดเห็นเท่าแต่เลี้ยงแต่งัวเนาะครับผู้ชม เนาะ งัวน้อย เลยแล้วเนาะท่านผู้ชมถือว่า คลิปการเยี่ยมยาม ชนบทบ้านนาว่าก็ เป็นคลิปสั้นๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งประมาณ10กว่านาทีเนาะเพราะว่าช่วงนี้ชาวบ้านเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไป ไร่ไปสวนเนาะช่วงนี้ บวกกับว่าบ้านนี้เป็นบ้านน้อยเนาะท่านผู้ชมก็ บ่ค่อยมีการสนทนาปานใด น่าจะเป็นคลิปสั้นๆไว้ให้ท่านผู้ชมจังไดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิถีชนบทของเราได้ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเนาะขอขอบใจ โชคดีเนาะท่านผู้ชม